สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็สำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ มาดูกันนะว่าเดือนพฤศจิกายนชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ Higher Power นะคะ Home อืม แล้วก็ Co-Creator ก็สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องเอ่อให้ความร่วมมือ <laughs> เขาเรียกว่าจะทำงานอะไรอาจจะต้องเอ่อ ช่วยกันทำอะนะคะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำมากกว่าที่จะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมองผลลัพธ์ในลักษณะที่ ดีกับทุกๆฝ่ายเหมือนกับว่า ถ้าสมมติ จะเป็นเรื่องของงานนี่คือก็อาศัยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายนะคะ ช่วยกันนะ เพื่อให้มันประสบความสำเร็จเนาะ ในขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยอะไรที่เราสามารถที่จะ ทำให้มัน ลงตัวได้ คือ ทุกคนให้ความร่วมมือหรือทุกคนเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ จะเป็นอะไรที่ดีกว่านะเกิดผลประโยชน์กับเรามากกว่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามัน มันอาจจะไม่ได้ดังใจเราทุกอย่างนะ แต่คือ เขาเรียกไงจบสวยอะ อืมจบสวยก็คือทุกคน happy ถ้าทุกคน happy มันก็ มันก็น่าจะดีเนาะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ตรงตามความต้องการของเราสักอย่าง สักทีเดียวนะคะอ่า ในขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ย มีหลายๆอย่างอะที่ ไม่พูดอาจจะดีกว่านะ <laughs> คืออาจจะเก็บความคิดหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างเอาไว้กับตัวเองนะคะ ไม่ได้แบบว่า เปิดเผยอะไรซะทุกอย่าง เนาะคือมันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงที่ ปลองดองอะ อืมเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าต้องมา จับเข่าคุยกัน เพื่อที่ให้มันบรรลุข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ อาจจะต้อง ทำทุกอย่างให้มันแบบชัดเจนด้วย เออ ว่า เราอะจะไปในทิศทางไหน อืม หรือว่าเราควรต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้มันแบบประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยจะเห็นว่ามีไพ่ดีๆเข้ามาหลายใบเนาะ อืม มีไพ่สิบเหรียญด้วย มีไพ่ Queens ด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าในเรื่องของงานเรื่องของการเงินเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะ คือเขาเรียกอะไร คือเนื่องจากช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีสิงห์บางส่วนบางท่านแล้วกันเนาะ คืออาจจะจำเป็นที่ ต้องมองเผื่ออนาคตนิดนึงนะ คือไม่ได้แบบใช้จ่ายจนเกินตัวไง คือถึงแม้ว่าจะมีตังค์แต่ว่าก็อาจจะ เลือก ว่าอันไหนควรจะใช้ อันไหนไม่ควรใช้ คือเหมือนกับแบบ เก็บเอาไว้เผื่ออนาคตนิดนึงนะคะ เพื่อความมั่นคงอะ เพราะว่าในตอนนี้คือมันไม่ได้มีอะไรที่มันแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะแบบ ใช้ชีวิตแบบ ตามที่ตัวเองต้องการได้ซะทุกซะทุกอย่างนะคะ คือบางครั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีปัญหาเรื่องเงินนะ แต่ว่า <laughs> มีปัญหาในเรื่องไม่ไม่ได้แปลว่า ไม่มีตังค์ใช้นะ มีตังค์ใช้แต่ว่า เลือกที่จะเก็บหอมรอมริบมากกว่าเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เหตุการณ์ณ อนาคตเนี่ย ในขณะเดียวกันในเรื่องของ การเดินทางในช่วงวันหยุดนะคะ ก็ อย่างที่บอกค่ะว่าความที่ต้องการเซฟวิ่งเรื่องเงินน่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวที่แบบว่าต้องใช้ตังค์เยอะๆ อาจจะ เรื่องที่จะต้องแบบ อย่างเช่นบางคนที่ชอบไปเดินทาง คืออาจจะมีเขาเรียก มักจะไปต่างประเทศบ่อยๆ ในช่วงวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะต้องแบบ คิดนิดนึงนะว่าไปดีหรือไม่ไปดีไง เพราะจริงๆ มันก็มีหลายๆอย่างเนาะ ในเรื่องของสถานการณ์เรื่องของโรคเองด้วย เรื่องโรคระบาดด้วยอย่างเงี้ย ก็ต้องคิดอีก ในเรื่องของการใช้เงินก็ต้องคิดอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ เอ่ออาจจะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจแหละเนาะว่าจะเอายังไงจะไปหรือจะไม่ไปนะคะสำหรับเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ในบางท่านเนาะ แต่คือเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร คือมันเป็นมันเป็นอะไรที่แปลกนะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบอะไรหลายๆอย่างนี้มันก็ เอื้ออำนวยให้แบบ คือถ้ามองในแง่ของการท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันการท่องเที่ยวภายในบ้านเรามันก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะมันก็จะมีหลายๆที่ที่เขาแบบ เอ่อ พยายามที่จะเปิดรับคนไทยมากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้ามองในแง่ว่าอุดหนุนคนไทยมันก็ดูดีอะนะ <laughs> ก็ดู ดู ดูดีนะคะ เพราะว่าบางที่เขาก็แบบ เออ ลดราคาปรับลดอะไรกันมาเยอะแยะนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้แบบเกิดการบริโภคภายในประเทศ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะค่ะ คือ ก็ต้องแล้วแต่นะคะ บางท่านอาจจะไป บางท่านอาจจะไม่ไป หรือ เอ่อ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะไปกันเป็นครอบครัวไง แต่คนที่เป็นคนโสดเนี่ยก็คงไปคนเดียวอะ แต่คือไม่ได้หมายความว่าคือเที่ยวคนเดียวแล้วมันจะไม่สนุกนะ เที่ยวคนเดียวมันก็สนุกในอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบเราจะไปที่ไหนยังไงก็ได้ไง ตามสไตล์ของเรา โดยที่แบบ ไม่จำเป็นต้องแบบเออ schedule ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหต้องเซตนู่นนี่นั่นวุ่นวาย บางคนนี่แบบคุณถ้าคุณไปเที่ยวคนเดียวนี่คือมันแบบสามารถที่จะเดินทางได้อิสระนะคะ จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้มันแล้วแต่เราแล้วแต่อารมณ์จะอยู่ที่ไหนกี่วันก็ได้แล้วแต่อารมณ์ของเราเงี้ยมันก็เป็นอิสระในอีกรูปแบบหนึ่งในขณะที่คนเป็นครอบครัวก็อาจจะต้องวางแผนการเดินทางนิดนึง ว่าจะไปที่ไหนจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการแบบ เซตในเรื่องของตารางเวลาการเดินทางนี้ด้วยนะคะบางคนก็ flexible บางคนก็ไม่ได้ flexible นะแต่ว่าจริงๆแล้วคือ ในช่วงปลายปีในช่วงวันหยุดยาวก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่แบบ หลายๆคนก็เตรียมเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอะไรนี่ที่แบบเออ อยากจะไปท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งบางคนก็อาจจะเลือกที่จะกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ในเรื่องของ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเห็นว่า มันอาจจะ มีบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามแพลนที่เรา ตั้งใจหรือเราวางแผนเอาไว้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะคะนั่นหมายความว่าคือบางทีเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องแบบ อาศัยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายช่วยกันผลักช่วยกันดันอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะสำเร็จได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกาสำหรับใครก็ตามที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะก็จะมี คน รอบข้างให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะ อ่าคือ อาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ด้วยความช่วยเหลือจากคนอื่นนี่แหละที่อาจจะสามารถทำให้เราทำงานหรือทำโปรเจกต์นั้นๆได้สำเร็จลุล่วง ได้ได้นะคะคือก็ถือว่ายังดีอยู่นะในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีไพ่ที่แบบ เอ่อเนื่องจากมันมีไพ่ตัวนี้เข้ามามีไพ่เด็กมีไพ่ตัวนี้ก็มีโอกาสนะคะสำหรับ เอ่อ น้องๆบางคนที่อยู่ในช่วงของการศึกษาเนี่ยคือคุณอาจจะได้ทุนการศึกษาที่ไปเรียนต่อเมืองนอกได้ด้วยนะคือมีโอกาสนะคะขอย้ำว่ามีโอกาสในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กๆที่ เอ่อสอบแข่งขันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ การไปเรียนเนี่ยคือมันอาจจะเป็นการเรียนที่แบบ เขาเรียกอะไร เอ่อ เดินทางอ่ะอืมมันต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางแน่ๆสมมุติว่าถ้าน้องสอบเนี่ยคืออาจจะต้องเดินทางห่างออกจากบ้านอ่ะไกลออกจากบ้านนิดนึงนะคะคือสอบติดอ่ะแล้วบางคนก็อาจจะได้ทุนด้วยนะคะคือ ก็ยินดีด้วยทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความพยายามนะ เออถ้าไม่พยายามมันก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบว่าพอบอกว่าจะได้ทุนนี่แบบโอ้ดีใจแต่ว่าคือถ้าน้องไม่พยายามมันก็ไม่ได้นะมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆแบบเราไม่ต้องทำอะไรมันก็ไม่ใช่นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เรื่องความรักกันนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างก็สำหรับเรื่องความรักนะคะเราจะมีคลิปเพิ่มให้นะคะในช่วงวันที่สิบห้าของทุกเดือนนะคะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ดูเรื่องความรักเนาะชาวราศีสิงห์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ดีจังเลยนะได้คอมเมนต์เข้ามานะคะ อืม Slow and steady เนาะ ก็ไพ่สองใบนี้ก็ อ่ะ โอเคนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นช่วงที่ เก็บหอมรอมริบเงิน <laughs> อาจจะยังไม่ต้องการใช้จ่ายในในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะ แล้วก็มีแพลนที่อยากจะแต่งงานนี่คืออาจจะต้องชะลอกันไปนิดนึงนะคะ อาจจะเลื่อนออกไปนะคะ อืม คือไม่ได้แปลว่าจะไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ สำหรับบางคู่เนี่ยอาจจะเลือกที่จะเก็บตังค์เอาไว้ก่อนเนาะ ยังไม่ ยังไม่อยากจะใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ ก็เลื่อนออกไป สำหรับใครที่ยังเป็นคนโสด อ่ะ คนที่ยังเป็นคนโสดก็เรื่อยๆมาเหลียงๆรู้สึกแฮปปี้กับชีวิตในช่วงนี้นะคะ <laughs> คือหมายความว่า เอิ่ม มันเหมือนกับว่า มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบอิสระอย่างที่บอกนะคะ คือด้วยความที่รู้สึกว่า อ่า ตัวเองเนี่ย จะไปไหนมาไหนมันรู้สึกคล่องตัวมากกว่า เออ ก็แฮปปี้ไปนะคะ ก็แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของใครที่แบบ เออ กำลัง คบหาดูใจกันอยู่เนี่ย บางคู่นะ ก็อาจจะ เขาเรียกอะไร อาจจะต้องปรับจูนหรือปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ความคิดนะคะ บาง บางอย่างเนี่ย เขาเรียกอะไร คือบาง คือแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันไง บางคู่นี่คือแบบ โอ้ย แพลนนิ่งกันแล้วเรียบร้อยเลยจะแต่งงานนู่นนี่นั่น คือลงตัวแล้วในเรื่องของความรัก ในขณะที่บางคู่เนี่ยมันก็มีไพ่บางใบที่บ่งบอกให้รู้ว่า เอ้ย มันอาจจะยังมีเรื่องอะไรบางอย่าง หรือความรู้สึกบางอย่าง หรือความคิดเห็นบางอย่างที่ยังไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ ที่แบบว่า เอ่อ ต้องปรับจูนกันนะคะ คือมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะทะเลาะหรือจะอะไร ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าเป็นการปรับจูนกันเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะต้องเลิกกัน เดี๋ยวมันจะต้อง คือการที่ได้ไพ่สามดาบนั้นไม่ได้ว่ามันจะแย่ซะทุกเรื่อง ไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่า เอ้ย บางทีอ่ะ คำพูดบางคำนิดๆหน่อยๆ มันก็แหมกระทบจิตใจเรา อะไรอย่างเงี้ย มัน มันมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าคุยกันอ่ะ เออ ปรับความเข้าใจกันแค่นี้มัน มันก็จบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือในเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ให้ต้องแบบเป็นกังวลใจสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่มีลูกมีครอบครัวก็อย่างที่บอกนะคะว่ามี เรื่องของการใช้จ่ายเงินในอนาคตที่กำลังรอคนอยู่นะคะ <laughs> เรื่อง การเปิดภาคเรียนใหม่หรือการเข้าเรียนต่อในสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจำเป็นที่ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งถึงซึ่งคุณเองก็คงต้องแบบสำหรับ คือเขาเรียกอะไร คือรู้อยู่แล้วว่ามันต้องจะใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการเก็บหอมรอมริบกันมาอยู่แล้วแหละในระดับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องกังวลไหมก็คงไม่ได้ต้องกังวลอะไรมากมายนะคะ สำหรับครอบครัวนะ คนที่มีครอบครัวมีลูกที่ต้องแบบใช้จ่ายค่อนข้างที่จะดีนะ จริงๆแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ วางแผน วางแผนกัน <laughs> เป็นอย่างดีเลยนะคะ คือแบบเขาเรียกอะไร คือคนภายในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเนี่ยให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ ในการเก็บสตังค์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็น โพสิทีฟ นะ ในเดือนพฤศจิกายนก็ทำให้คุณน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินเลยนะคะ ก็เกิดจากการวางแผนที่ดีนะ อ่า ก็ทำต่อไปนะคะ ถือว่า ถือว่านั่นเป็น วินัย เป็นสิ่งที่จะทำให้เราแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ต้องกังวลมากมายไง คือเวลาที่เราวางแผนล่วงหน้าเนี่ย แล้วเราสามารถทำตามได้ ทำได้ตามแผนที่เราวางเอาไว้เนี่ย มัน มันจะทำให้เรามีความสุขเองแหละ เออ <laughs> มันจะทำให้เรามีความสุขแล้วเรา เราไม่ต้องมีแบบ เอ้ย ไม่ต้องแบบ โอ๊ย ตายต้องมาเครียดว่า เอ้ย เดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเข้ามา อะไรเงี้ย ทำยังไงถึงจะหาเงินเพิ่มได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณไม่ได้ต้อง ไม่จำเป็นต้องเครียดอะไรเรื่องนั้นน่ะนะ ทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นในเดือนพฤศจิกาก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ อืม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ